สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการเด็กอวดดีครับ รายการที่นำเสนอเรื่องราวดีๆ ผ่านมุมมองความคิด และกิจกรรมที่สร้างสรรค์ของน้องๆเยาวชน เพื่อให้คุณผู้ชมได้รับรู้และเข้าใจว่าเด็กไทยก็มีดีเหมือนกันครับ ในวันนี้ครับเราก็มาอยู่กันที่โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีครับ ซึ่งเราก็มีนัดกับน้องๆกลุ่มหนึ่งที่แห่งนี้ครับ แต่น้องๆกลุ่มนี้เขาจะมาอวดดีเรื่องอะไรกัน เราไปติดตามชมกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อณัฐวุฒิจรัสพันธ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อตาครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกครับ โรงเรียนเบญจมราชูทิศ จังหวัดจันทบุรีครับ ตำแหน่งในวงนะครับ ดูแลเรื่องวิชาการของวงครับ
ครับผมชื่อนายธนภูมิสุนทราพงศ์ชื่อเล่นชื่ออาร์มครับเรียนอยู่มัธยมศึกษาปีที่หกตำแหน่งในวงเป็นคทากรครับ
ก่อนหน้านี้ผมไม่รู้จักมาก่อนครับ ครับ ไม่เคยได้ยินครับ
ครับก่อนที่จะเข้ามาครับก็เคยได้ยินชื่อเสียงครับว่าที่วงโยเนี้ยไปแข่งที่ดนตรีโลกครับ
สาเหตุที่เข้าวงโยนะครับ เนื่องจากเห็นรุ่นพี่รุ่นก่อนๆวิ่งวิ่งกันครับ แล้วก็ฝึกฝึกระเบียบอะไรเห็นว่ามันเท่ครับ ก็เลยอยากเข้า ก็เลยไปสอบถามเพื่อนที่อยู่ในวงอยู่แล้วครับ เขาเพื่อนก็พาเข้ามาครับผม
ครับมีตอนน้าผมครับเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนเบญจาครับ พอผมเข้ามาอยู่ม หนึ่งเขาก็แนะนำให้มาเล่นผมก็ได้ยินชื่อเสียงเลยครับก็เลยมีความสนใจด้วยครับ ครับตอนสมัยผมเรียนอยู่ประถมครับก็เคยได้ยินชื่อเสียงจากที่วงโย เบญจมาแบนด์ครับไปแข่งดนตรีโลกครับ ทำก็ได้ชื่อเสียงให้จังหวัดจันทร์และประเทศครับ ผมก็มีความสนใจนะครับก็ พอมาอยู่ม หนึ่งก็ได้มาสมัครเข้าวงโยนะครับ
ในความคิดของผมวงโย เป็นวงที่เป่าในพิธีการต่างๆ เดินนำขบวน แล้วก็ในพิธีเปิดงานของห้างหรือว่าอะไรแบบนี้ครับ ครับผม
ก็เป็นเป็นนักดนตรีที่แบบมีระเบียบวินัยนะครับแบบ ฝึกระเบียบ เท่ครับ
ตำแหน่งในเครื่องดนตรีที่เล่นครับเล่นคลาริเนตครับ คลาริคลาริเนตเป็นเครื่องสีดำๆครับหรือว่าเขาเรียกว่าปี่ดำหรือบางคนก็เรียกว่าปี่ฝรั่งครับ ลักษณะ ก็จะเป็นเครื่อง woodwind เครื่องลิ้นเดี่ยวครับมีลักษณะประกอบเป็นท่อนครับ ครับผม
หน้าที่ของผมเป็นคทากรนะครับก็คือเป็นผู้นำวงครับคอยฝึกระเบียบแถวเวลาออกงานต่างๆก็เป็นผู้ควบคุมวงครับคอยคำสั่งต่างๆอะไรเงี้ยครับ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ได้รู้จักชื่อและบทบาทของน้องต้ากับน้องอาร์มกันไปแล้ว เดี๋ยวเราให้น้องทั้งสองอธิบายถึงเรื่องการฝึกฝนกันบ้างดีกว่าครับ ว่ามีขั้นตอนการฝึกยังไง ยากแค่ไหน เราไปชมกันต่อเลยครับ
ช่วงแรกนะครับในการฝึกของวง ก็จะมีวันพุธครับฝึกระเบียบแถว จันทร์จันทร์อังคารพวกนี้ก็จะเป็นแยกแยกซ้อมครับให้พี่สอนน้องประมาณนี้ครับวันพฤหัสกับศุกร์ก็รวมวงนะครับส่วนวันเสาร์ ก็จะซ้อมระเบียบตอนบ่ายก็รวมวงครับผม
ตอนแรกที่ผมเข้ามาครับก็ เริ่มจากเล่นเครื่องดนตรีก่อนครับเล่นเครื่องดนตรีเล่นฟลุตครับแล้วก็ฝึกระเบียบแถวอย่างนี้พออยู่ม หก อาจารย์ก็ให้มาเป็นคทากรครับ
สำหรับเครื่องดนตรีที่ผมเล่นส่วนใหญ่เป็นบทบาทของในการนำมากกว่าส่วนใหญ่เป็นทำนองหลักครับในการเคลื่อนว่าแบบแบบเพลงสรรเสริญอย่างเงี้ยครับก็เป็นเหมือนคนร้องให้รู้ว่า ร้องเสียงยังไงครับจะเป็นคล้ายๆคนร้องอะครับ
วิธีการฝึกคทาครับก็เป็นจากตอนแรกครับก็มีรุ่นพี่ที่เคยเป็นครับก็ถ่ายทอดวิธีการให้แล้วก็มาฝึกฝนเองครับต้องใช้เวลาฝึก ครับ
ความยากของคลาริเนตนะครับ คลาริเนตเป็นเครื่องที่เป่าง่ายกว่าเครื่องอื่น ฉะนั้นโน้ตของมันจะยากและละเอียดกว่าครับ อยู่ที่รายละเอียดของโน้ตนะครับ
ความยากครับก็แบบไม้คทากรเนี่ยครับมันก็มีน้ำหนักค่อนข้างหนักครับเวลาฝึกทีนึงก็ต้องแข็งแรงด้วยครับ ฝึกทีนึงก็ปวดแขนไปสองวันอะไรเงี้ยครับ
สำหรับตอนแรกในการเล่นคลาริเนตนะครับ เครื่องเป่าทุกเครื่องต้องหัดเป่าใบไม้ก่อนครับ เพื่อให้ลมคงที่จาก สี่ จังหวะ เข้าไป แปด สิบสอง เพิ่มไปเรื่อยๆ จนกว่ารุ่นพี่ เห็นว่าสมควรแล้ว แล้วก็ต่อไปก็ต้องฝึก mouthpiece นะครับ mouthpiece ของคลาริเนต ก็จะมีเป็นลิ้นครับ เป่า เป่ายังไงให้ได้เสียงถูกต้อง เป่ายังไงไม่ให้ปี๊ดครับ สำหรับช่วงแรกครับ เป่าไปแบบ เฮ้ยเสียงมันไม่ใช่ เป่าไม่ออกบ้าง ก็ต้องพยายามครับ พยายามอยู่ประมาณ สามวันนะครับ
ผมก็ที่วงเขาก็ออกกำลังกายอยู่ประจำนะครับแล้วก็มีฝึกที่บ้านบ้างครับฝึกร่างกายวิดพื้นอะไรเงี้ยครับ สำหรับฝึกศึกษาวิธีการเพิ่มเติมก็ดูใน หาคลิปดูใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับก็ดูว่าเขาทำยังไงบ้างอะไรเงี้ยมีอะไรที่จะเอามาปรับปรุงในของเราได้บ้างครับ
เอาละครับคุณผู้ชม ก็ได้ทราบถึงการฝึกฝนของน้องทั้งสองกันไปแล้วนะครับว่าแต่ละคนก็มีความยากที่ต่างกันออกไป โดยเฉพาะของน้องตานะครับ ที่ต้องฝึกฝนกันหนักเป็นพิเศษหน่อย แต่ก็ต้องชื่นชมน้องทั้งสองนะครับ ที่ฝ่าฟันมาจนถึงจุดนี้ได้ ตอนนี้เราไปฟังความรู้สึกของน้องทั้งสองกันเลยดีกว่าครับ
สำหรับผม งานระดับโลกไม่เคยไปครับ เคยแต่ไปโชว์ เอ็ม โอ ยู เงี้ยครับ ได้ไปที่สิงคโปร์ครับ รู้สึก ตื่นเต้นครับ ดีใจครับ ที่ได้ไปครับ
ในการโชว์ครับผมเคยไป แสดงคอนเสิร์ตที่สิงคโปร์ครับตอนนั้นอยู่ในตำแหน่งเล่นฟุตครับความรู้สึกครับก็ รู้สึกภูมิใจครับที่สักครั้งหนึ่งได้ไปออกไปโชว์นอกประเทศอย่างเงี้ยครับ ก็ได้เจอเพื่อนใหม่
โชว์มีโชว์ band กับคอนเสิร์ต band นะครับ ประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้ครับ ได้รับคำชมครับ แบบเป็นโชว์ที่สนุกสนาน มีมีความแบบสร้างสรรค์ เพราะว่าจะมีควงธงมีด้านหลังด้วยครับ แล้วเพลงก็บรรเลงได้ไพเราะครับ ครับผม
รู้สึกกดดันครับ กลัวว่าจะทำได้ไม่ดีเท่าที่รุ่นพี่เคยทำไว้อะครับ ก็มีความกลัว
สำหรับรุ่นพี่ที่ไปประกวดเราก็รู้สึกกดดันครับว่าเอ้ยพี่เขาไปได้ไงครับเราต้องเก่งขนาดไหนถึงจะได้ไปแบบพี่เขาครับครับผม
ความคิดเปลี่ยนตำแหน่งครับ ผมไม่ได้คิดจะเปลี่ยนตำแหน่งครับ เพราะตำแหน่งที่ได้รับมาครับเป็นความภูมิใจสูงสุดแล้วครับ ได้รับตำแหน่งนี้ เพราะได้เป็นหัวหน้าได้เป็นผู้นำวงในการออกงานต่างๆครับ ครับ
สำหรับความคิดที่อยากเปลี่ยนเครื่องนะครับ ก็มีบ้างครับ เพราะว่าแบบเราเป่าบางทีก็เบื่ออยากเล่นเครื่องตีอะไรอย่างนี้บ้างครับ ก็เลือกเปลี่ยนได้ ผมไม่อยากไปเล่นยูโฟครับ เพราะชอบเสียงมันครับ ยูโฟเนียมเป็นเครื่อง เป็นเครื่อง low bass ครับ เสียงกลางๆครับ เสียงมันจะนุ่มๆครับ
เสน่ห์ของการเป็นคทากรนะครับ ก็ เป็นความเป็นผู้นำครับแบบยืนหน้าวงอยู่คนเดียวเลยอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นที่จับตามองของหลายคนครับ
อยู่ที่ผมว่าอยู่ที่เสียงของมันครับ แล้วก็รูปร่างครับ เพราะว่ารูปร่างมันไม่เหมือนใครครับ เป็นสีดำๆนะครับ เพราะว่าเครื่องอื่นจะเป็นแบบสีเงินจากโลหะ หรือไม่ก็สีทองครับ อันนี้เป็นสีดำครับ สำหรับความคิดเห็นที่ว่าวงโยแตกต่างจากวงดนตรีประเภทอื่นยังไงนะครับ เพราะว่าวงโยต้องเป็นระเบียบซ้อมเป็นระบบครับ มีความสามัคคีกันภายในหมู่คณะครับ
ครับความแตกต่างครับก็วงโยนะครับ ก็เป็นการเดินไปเดินเดินไปด้วยเป่าไปด้วยนะครับ ก็แบบวงอื่นๆก็ไม่ไม่ได้แบบนี้ครับก็นั่งเล่นอะไรอย่างนี้ วันนี้ก็เดินไปด้วยเป่าไปด้วย ก็ฝึกทั้งร่างกายและเสียงดนตรีครับแยกประสาทได้หลายอย่างครับ
ครับสำหรับการเล่นคลาริเนตนะครับ ให้ความมีสมาธิแก่เรานะครับแล้วเราก็ นำความที่เรา เล่นโน้ตคลาริเนตได้สมาธิครับไปใช้ในการเรียนการอ่านหนังสือ แล้วก็ทำสิ่งต่างๆครับจะได้ประสบผลสำเร็จง่ายขึ้นนะครับ
ความรู้ที่ได้จากวงไปครับก็ไม่ได้รู้แค่เรื่องดนตรีครับก็สิ่งที่เราฝึกมาก็ฝึกความเป็นระเบียบความขยันอดทนความสามัคคีอย่างเงี้ยครับก็ใช้ได้เกิดประโยชน์สูงครับ
สำหรับการเป่าเป่าคลาริเนตนะครับทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นครับเพราะว่าโน้ตคลาริเนตเป็นโน้ตที่ละเอียดเราก็ต้อง ดูว่า ไม่ให้มันผิดพลาดนะครับเราต้องใส่ใจมันมากขึ้นครับ
สิ่งที่ทำอยู่นี้ก็ฝึกการทำงานร่วมร่วมกับผู้อื่นครับก็ต้องแบบยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างของคนอื่นอย่างนี้ด้วยครับ ได้ทำงานร่วมกันได้อย่างดีครับ
ครับสำหรับถ้าจบจากวงนี้ไปแล้วครับนำสิ่งที่ได้อย่างอื่นมากกว่าครับ เพราะว่า เพราะว่าวงนี้แบบสอนมากกว่าที่เครื่องดนตรีครับสอนให้เราใช้ชีวิตสอนให้เราเป็นคนดีสอนให้มีจิตสาธารณะครับ ฉะนั้นในวงนี้เอาไปใช้ได้เกือบทุกอย่างเลยครับ
ดนตรีก็อย่างแรกก็ให้ให้ตัวเรามีความสามารถพิเศษที่เหนือคนอื่นนะครับ ก็ฝึกนิสัยใจคอได้เล่นกับร่วมกับผู้อื่นนะครับ
ครับสำหรับถ้าจบจากวงนี้จะเล่นดนตรีต่อไหม ไม่ได้เล่นเป็นอาชีพไม่ได้เล่นเป็นแบบหลักแบบนี้ครับแต่ก็จะเล่นในเมื่อมีเวลาว่างครับเพราะว่าดนตรีทำให้เราผ่อนคลายครับ
อนาคตนะครับก็ คงไม่ได้เล่นเป็นมืออาชีพอย่างนี้ครับก็เล่นเป็นงานอดิเรกเวลาว่างๆก็จะเล่นดนตรีอย่างนี้ครับ ยังเล่นต่อ
สำหรับสำหรับความรู้สึกนะครับรู้สึกภูมิใจครับที่ได้มาอยู่ วง วงดุริยางค์และวงจุดจุดนี้ครับเพราะว่าน้อยคนมากครับที่ได้ที่จะได้มาอยู่ที่นี่ครับภูมิใจ มาก ที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตเหมือนกันครับ เพราะว่าจากนักเรียนหลายพันคนมาอยู่ที่นี่ไม่ถึงร้อยคนนะครับ
ความรู้สึกในวงนี้ก็ภูมิใจมากครับที่ได้มาอยู่ในวงนี้ด้วยครับ วงนี้เป็นวงที่มีชื่อเสียงอยู่ครับ
อยากฝาก ที่บอกขอบคุณขอขอบคุณอาจารย์นะครับที่ได้เสียสละเวลามาสอนพวกเราว่าอาจารย์ก็ไม่ได้มีเงินเดือนเพิ่มก็มาสอนวันเสาร์อะไรอย่างนี้ก็ ถือว่าเป็นผู้เสียสละเป็นแบบอย่างแก่นักเรียนครับน้องสำหรับน้องๆก็อยากให้น้องๆตั้งใจซ้อมแล้วก็ ตั้งตั้งใจซ้อมไม่ดื้อต่ออาจารย์ไม่ดื้อต่อรุ่นพี่ครับแล้วก็ฝากถึงผู้สนใจครับ
ถึงอาจารย์ก็ขอบคุณอาจารย์ครับที่แบบเสียสละเวลามาฝึกสอนครับ อาจารย์ก็มาทุกวันเสาร์อย่างเงี้ยครับก็ เสียสละเวลาส่วนตัวมาสอนนะครับ รุ่นน้องๆก็ให้อยากให้ขยันขยันขยันนะครับ ที่ทำอยู่ก็ดีแล้วครับแต่ ก็เวลาว่างก็ให้มาฝึกเพิ่มเติมอีกครับ
เป็นยังไงกันบ้างแล้วครับคุณผู้ชม เราได้ทราบถึงประโยชน์อีกด้านหนึ่งของการเล่นดนตรีกันไปแล้ว ที่นอกจากจะสร้างความเพลิดเพลินแล้ว ยังเป็นการสร้างสมาธิ ระเบียบวินัย และความสัมพันธ์ภายในกลุ่มอีกด้วย ถึงแม้อนาคตน้องๆกลุ่มนี้จะไม่ได้เล่นดนตรีแล้ว แต่สิ่งต่างๆที่กล่าวไป จะเป็นส่วนประกอบที่สำคัญ ที่ทำให้น้องๆกลุ่มนี้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในอนาคตครับ สัปดาห์หน้าเราจะไปพบกับน้องๆกลุ่มไหนทำกิจกรรมอะไร รอติดตามชมกันได้กับรายการเด็กอวดดี วันนี้สวัสดีครับ